สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องนะคะ แม่เพนก็มาอยู่ที่คาเฟ่เครื่องบินอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะคะ เมื่อกี้ก็พาเด็กน้อยไปเล่นอยู่ที่ ไปกินข้าวเนาะค่ะ อยู่คาเฟ่ขวัญแก้วคาเฟ่เนาะ มีทั้งร้านอาหารกับข้าวนะคะ FC แล้วก็มีสวนสัตว์ให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ แต่ว่าจากนั้นเมื่อกี้บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ มานี่ถึงจะได้ถ่ายคลิปค่ะ เป็นหม่องท่องเที่ยวแห่งหนึ่งเนาะ คนละ 200 นะคะ ผู้ใหญ่เนาะ แล้วก็เวลาขึ้นเครื่องบินเพิ่นก็จะมีน้ำให้แก้วหนึ่งเนาะ ซื้อตั๋ว ตั๋วละแก้วเนาะ แถมน้ำแล้วก็ขนมอย่างละชิ้นเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาเด็กๆไปหาเช่ารถขี่เล่นอ้อมคาเฟ่ก่อนเนาะค่ะ น้องคำแพง อยู่ไหนนะ คำแพงอยู่ไหน รถไฟ ขี่รถไฟไหม
เดี๋ยวหนูอยากไปเล่นชิงช้า
อ๋อ อยากไปเล่นชิงช้า เดี๋ยวค่อยไปเล่น เดี๋ยวค่อยไปเล่นค่ะ
ไม่เอา หนูอยากไปเล่น
เอา สวัสดีจ้า FC หน่อย
แม่ขึ้นตรงนั้นก่อน
ค่ะ ค่ะ ขึ้นอยู่ ไปเอารถขี่ก่อนไป ไหนนะ เขาเจ้าเช่ารถกันอยู่ไหน เช่ารถกันอยู่ไหน
แม่
ค่ะ ต้นกล้าสบายดีได้ลูก สบายดี อันนี้ลูกชาย อันนี้น้องหนิง สบายดีเนี่ย สบายดี อันนี้ลูกสาวคนโต คำแพง เอายืนเรียงแถวกันดิ ยืนเรียงแถวกันดิ ใครสวยกว่ากัน ใครหล่อกว่ากันนะ สามคนค่ะ สามพี่น้อง คำแพงแกงส้ม อ่ะ หลบรถ หลบรถ นะ ไป เดี๋ยวแม่จะเช่ารถให้ แม่จะขับเป็นไหมเนาะ แม่จะขับเป็นไหมเนาะ นี่เนาะ เดี๋ยวคลิปนี้แม่เพ็ญจะพา FC ทางช่องไปตามเอาแนวทางนะคะ รัฐบาลไทยเนาะ
อยากขี่รถไฟ
อยากขี่รถไฟบ่ ขี่รถไฟเอาบ่ ขี่รถไฟต้องซื้อตั๋ว ซื้อตั๋วตรงไหน โอเค ไปซื้อ ขี่รถไฟเอาบ่ หรือว่าเราจะขับรถเอง ขี่รถไฟเอา
แม่
โอเค เดี๋ยวสิขี่รถไฟก็ได้
ขับรถเอง
เอา โอเคนะ นะ ไป เดี๋ยวค่อยไปถ่ายบรรยากาศอยู่นู่น มาจ้า มาชมสวนคาเฟ่ที่เครื่องบิน อำเภอสว่างแดนดินนะคะ พระเจ้าจัดสวนได้งามหลายค่ะ เอา เอา ทำอะไรกันสองพี่น้องนี่ เอา เอา เดี๋ยวรถก็พังพอดี ขับไหน ขับเองขับ แม่บิดกุญแจแล้วไม่เป็นไร นี่ไง คำแพงแกงส้ม เอา หนาเก่งหลาย บึ่งน้อย
แม่ก็มันเมื่อไหร่กระถางเนี่ย
ฮะ
แม่มันคืออันนี้เฉย
มันคืออะไร อันนี้อันผู้ใดบ่อยากเช่ารถแบบนี้ นั่งขี่ขับเองกะนั่งรถไฟได้เนาะ มีรถไฟให้ขับ ให้เพิ่นขับให้ขี่อยู่เนาะ นี่ค่ะ ชมธรรมชาติ ความสวยงามของคาเฟ่นะคะ อ่ะ อันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวขึ้นเครื่องบินจะถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพนด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 ของเซียนศรีสะเกษนะคะ เนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะพา FC ทั้งช่องไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันอยู่บ้านเนาะ เพราะว่าเอาธรรมชาติมาให้ FC ทั้งช่องได้ผ่อนคลายกันก่อนเนาะ แล้วค่อยไปเบิ่งตัวเลขกันค่ะ เด็กๆจะกลับบ้านวันที่ 5 แล้ว จะกลับลาววันที่ 5 แล้ว พาเด็กมาเที่ยวบ้าง ให้เวลากับเด็กๆก่อนเนาะ คำแพงนะ เอา บ่อยากให้เอื้อยกับอ้ายกลับบ้าน แม่หนูไม่มีเพื่อน ว่าได้ยินว่าเอื้อยกับอ้ายก็จะกลับแล้ว ตอนนี้อยู่บนเครื่องบินแล้วจ้า คาเฟ่เครื่องบิน คุณนะคำแพง เพิ่นขี่รถไฟเล่น ฮ่าฮ่า สบายแม่นบ่ บ่ได้ขับเองเนาะ ขี่รถไฟชมวิวนะคะ อยู่บนเครื่องบินใหญ่เลย คำแพงแกงส้ม ปี๊บปี๊บ ส่องมึงหยังล่ะคำแพง พี่หนิงกับพี่ต้นกล้าไปไหนแล้วนะ นี่ค่ะ บรรยากาศสวยงามมากค่ะ เพิ่นจัดสวนจัดที่ได้สวยงามเนาะ อันนี้จะเป็นโรงแรมหรือว่ารีสอร์ทนะคะ ผู้ใดที่มาแต่ไกลก็เพิ่นก็พักอยู่ในนี้เนาะ พักในนี้เลยค่ะ ค่อยๆไปนะคะ อันนี้ด้านหน้าเนาะ เมื่อกี้นี่ด้านหลังนะ นี่ด้านหลังสวนคาเฟ่ข้างหลัง
แม่ดูนั่น
จ้า พี่เขา นะคะ มีสนามเด็กเล่นด้วยอยู่ข้างล่าง
แม่ดูนั่น
ค่ะ ผลไม้องุ่นค่ะ
ขอกินได้ไหมล่ะ
เพราะมันเป็นของปลอม มันกินไม่ได้ มีสนามเด็กเล่นเยอะแยะเลยเด้อเนาะ
หนูอยากเล่นนะ
นั่นไง มาแล้ว
หนูอยากเล่น
มาแล้ว พี่หนิงกับพี่ต้นกล้ามาแล้ว
ไปไหนมา
ไปลงไปเล่นสนามเด็กเล่นกันทีนี้ พอแล้วอยู่ข้างบนนะ ลงเล่นข้างล่างต่อ นะคะ งามเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดแบบโหมดอีหยัง บ่ฮู้จักเว้า ฮะ น้ำว่างอยู่หั่นเด้ อยู่โต๊ะ บ่ อันนี้เนาะ กะแม่เพ็ญเอาบรรยากาศสวยๆงามๆมาฝาก แล้วกะมาเบิ่งตัวเลขแนวทางนะคะ รัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 นะคะ ของเซียนศรีสะเกษแล้วก็ของแอดมารวยนะคะ FC งวดนี้เปิดตัวเป็นงวดแรกนะคะ ของเซียนศรีสะเกษหลังจากที่ห่างหายไปโดนเนาะค่ะ งวดนี้ก็เป็นงวดแรกนะคะ ฝากติดตามและก็เอาไปเบิ่ง เอาไป เทียบเทียนใส่หลายๆอาจารย์เพื่อเป็นแนวทางกันนะคะ ทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ที่ให้แนวทางมาก็ให้เพื่อเอาไปเป็นแนวทางกันเด้อจ้ะเนาะ แม่เพ็ญก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ มาค่ะ งวดที่แล้วนะคะของแอดมารวย ให้วิ่งรูดมา 6 กับ 7 นะคะ เด่นที่ 6 เนาะ เด่นที่ 6 ก็มา 6 ล่างเนาะ มา 6 ล่างค่ะ เลขออก 26 เพิ่นให้มา 61 เนาะ เลขออก 26 นะคะ ล่างก็จับคู่บ่เข้า วิ่งรูดมาตัวเด่นอยู่เนาะ ลืมเน้นให้ค่ะ เน้น 6 เนาะ ลืมเน้นให้ อ่ะ ส่วนของ อ่ะ อันนี้เป็นตัวเก่าของ
ก็ทำงานช่วยแม่ค่ะ
ไม่ต้องเลย แม่ทำงานเอง
มานี่มาเต้นอยู่ไหม
ไปเต้นไป ไปเต้นกับพี่หนิงไป นี่ค่ะ เดี๋ยวจะทำงานช่วยแม่มาสั่น มาวุ่นวายเฉยๆเนาะ อ่ะ แม่เพ็ญจะเอาของแต่ละสำนักที่ลงคลิปให้ไปแล้วนะคะ จะเอามาทวนคืนให้เอฟซีทางช่องคือเก่านะคะ มาเบิ่งสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 ซื้อเลขไม่ติด 3 ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยเนาะ ของอาจารย์ไสวก็คือได้มางวดนี้ 012 นะคะ งวดที่แล้วมาทั้ง 3 ตัวบนเลยเนาะ เพิ่นให้มา 234 เลขออก 324 นะคะ มาทั้ง 3 ตัวเลยทั้งบนทั้งล่างเนาะ งวดนี้ได้มา 012 เน้นที่ 1 จับคู่ให้มี 41 51 61 71 เน้นที่ 51 กับ 61 นะคะ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายอาจารย์ไสวจะจับคู่มาให้อีกเนาะว่าเลขมันจะเด่นตัวใดมาตัวใดอีก เดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายของอาจารย์ไสวอีกเด้อค่ะเนาะ อันนี้ให้มาสี่คู่ เน้นสองคู่ รองสองคู่นะคะ แม่เพ็ญก็ได้ลงคลิปให้ไปแล้ว อันนี้ก็ทวนคืนให้เบิ่งเนาะ แล้วก็มาของพ่อเกรียงค่ะ พ่อเกรียงล่างอย่างเดียววิ่ง 3 นะคะ งวดนี้ล่างอย่างเดียววิ่ง 3 ก็คือมี 30 31 32 34 35 36 37 38 งวดนี้พ่อเกรียงเน้นให้ 36 กับ 37 ล่างของพ่อเกรียงหลุดมาสองงวดแล้วนะคะ สำหรับวิ่งล่างอย่างเดียวของพ่อเกรียงหลุดมาสองงวดแล้วนะคะ เนาะ งวดนี้มาลุ้นกันเป็นงวดที่ 3 นะคะ ว่าจะเข้าหรือจะหลุดเนาะ เพราะว่าปกติของพ่อเกรียงจะบ่หลุดหลายงวดนะคะ เอฟซี บ่เกินสองงวดเนาะ งวดนี้มาลุ้นกันค่ะ แต่ว่าถ้าจับ 3 มาติด 012 เนาะ ก็จะตรงกับเลขนี่ค่ะ ตรงกับเลขติด 3 ตัวของอาจารย์ไสวเลยเนาะ นี่ค่ะ 012 เนาะ ถ้าจับมาใส่เลขล่าง เอาเลขติด 3 ตัวเนาะ มาจับใส่เลขล่างของพ่อเกลี้ยงก็จะได้ 30 31 32 นั่นเองนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางของอาจารย์ไสวและพ่อเกลี้ยงเนาะ รัฐบาลไทย มาต่อที่ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ ส่วนของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์งวดนี้ค่ะ ให้มาบนวิ่ง 4 เม็ดเดียว ชุด 3 ตัวบน 341 ชุด 2 ตัวบนมี 41 กับ 43 เน้นที่ 41 ส่วนล่างค่ะ ล่างวิ่ง 6 เม็ดเดียว ให้มา 63 กับ 61 เน้นที่ 63 นะคะ แนวทางของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์นะคะ ของเขาฝากมางวดนี้วิ่งรูด 1 กับ 2 บนล่าง ชุด 3 ตัวบนมี 216 127 ชุด 2 ตัวบนล่างมี 1626 1727 นะคะ อันนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของเขาฝากมาและอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์นะคะ ได้ไปแล้วสี่สำนักด้วยกันนะคะ เพราะว่าแม่เพ็ญลงคลิปให้ไปแล้ว แต่ว่าคนเบิ่งบ่หลายเนาะ แม่เพ็ญก็เอามาทวนคืนให้เบิ่งอีก เพราะว่าย้านว่าเอฟซีทั้งช่องจะบ่เห็นกันนะคะ ไปต่อเนาะ ของตาปากน้ำโพรัฐบาลไทยนะคะ งวดนี้วิ่งรูดบนล่าง 5 กับ 8 นะคะ จับคู่เบิ้ลนะ มีเบิ้ลค่ะ 855 แล้วก็ 588 ชุด 2 ตัวบนล่าง 55 85 58 แล้วก็ 88 ค่ะ ของตาปากน้ำโพติดเบิ้ลนะคะ ให้มา 55 85 58 88 นะคะ ชุด 3 ตัวบน 855 แล้วก็ 588 นะคะ อ่ะ มาแล้วค่ะ ของเซียนศรีสะเกษเปิดตัวเป็นงวดแรกให้วิ่งรูดบนเด่น 9 ค่ะ ชุด 3 ตัวบน 698 แล้วก็ 697 เนาะ ชุด 2 ตัวบนมี 98 97 96 เน้นที่ 98 ส่วนล่างวิ่ง 3 เม็ดเดียว 35 37 31 เน้นที่ 35 กับ 37 ค่ะ ของเซียนศรีสะเกษนะคะ งวดนี้งวดแรกนะคะ ที่ให้มาหลังจากห่างหายไปโดนเนาะ บนวิ่ง 9 เม็ดเดียว ชุด 3 ตัวบน 698 697 เน้นที่ 698 ส่วนชุด 2 ตัวบนมี 98 97 96 เน้นที่ 98 ล่างวิ่ง 3 เม็ดเดียว จับคู่ชุด 2 ตัวล่างมี 35 37 31 เน้นที่ 35 กับ 37 นะคะ ส่วนของแอดมารวย งวดนี้วิ่งรูดบนล่างมา 1 กับ 3 นะคะ งวดนี้วิ่งรูดบนล่างมา 1 กับ 3 จับคู่ชุดเน้น 2 ตัวบนล่างมี 3 มี 83 93 16 แล้วก็ชุดรอง 2 ตัวบนล่างมี 94 63 นะคะ ของแอดมารวยค่ะ งวดที่แล้วเนาะ เพิ่นให้มาค่ะ เน้นที่ 6 นะคะ แต่ว่าแม่เพ็ญบ่ได้วงกลมให้เนาะ นี่ค่ะ ให้ 61 เลขออก 6226 ล่างนั่นเองนะคะ ก็มา 6 ล่าง ส่วนงวดนี้แอดมารวยวิ่งรูดเด่น 1 กับ 3 บนล่างเนาะ ชุดเน้น 2 ตัวบนล่างมี 83 93 16 ชุดรอง 2 ตัวบนล่างมี 94 และ 63 ค่ะ นี่ค่ะ FC ทางช่องแคปหน้าจอเด้อจ้ะ ของเซียนศรีสะเกษและของแอดมารวยนะคะ รัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 กันนะคะ นี่ค่ะ มีตัวมักตัวชอบตัวใดก็จับไปจัดไปเนาะ แม่เพ็ญกะมีหน้าที่นำเสนอ FC ทางช่องก็เอาไปเป็นแนวทางกัน ส่วนแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์ก็มีหน้าที่คิดค้นสูตรออกมาให้ FC ทางช่องได้เอาไปเทียบเทียนใส่กันหลายๆเซียนหลายๆอาจารย์คือกันเนาะ ทุกๆอย่าง อยู่ที่ดวงด้วยนะคะ FC เนาะ อ่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ไปหาหยิบซื้อลอตเตอรี่ไว้ให้ได้รางวัลที่ 1 กันนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่เพ็ญก็จะขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ